สวัสดีครับผมโชคจากช่องดินดีอยู่ดีนะครับในคลิปนี้นะครับผมหยิบเอาเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกนะครับของ Philips นะครับรุ่น AWP3704 มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกรุ่นนี้สเปคจะเป็นอย่างไรวิธีการติดตั้งจะทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับในคลิปนี้ไป อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Philips เองเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำในเรื่องของการกรองน้ำนะครับเขาออกผลิตภัณฑ์มามากมายหลายรุ่นเลยนะครับอย่างที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับระบบ RO รุ่น AUT 7000 ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องใหญ่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะกรองน้ำในปริมาณมากๆและสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันถึงเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกรุ่น AWP3704 กันนะครับเครื่องกรองน้ำในแบบนี้นะครับทาง Philips เองเนี่ยเขาใส่เทคโนโลยี X-Guard มาให้ด้วยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับการกรองน้ำนะครับ3ขั้นตอนด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการกรองอนุภาคน้ำได้จนถึง 0.1 ไมครอนเลยทีเดียว ก่อนจะไปพูดถึงรายละเอียดเต็มๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันก่อนเลยดีกว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะอยากเห็นกันแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่ารายละเอียดไปให้ฟังกันนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับภายในกล่องเนี่ยก็จะมี adapter kit นะครับที่เหมาะสำหรับหัวก๊อกน้ำหลายๆแบบเลยนะครับ Philips เองเนี่ยเขาก็จัดมาให้ครบทุกแบบเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่พลาดทุกก๊อกแน่นอนครับ ปกติเลยนะครับในกล่องก็จะมีคู่มือของเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกแบบนี้นะครับมีภาษาไทยอยู่ด้านหลังสุดนะครับก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดกันได้ ตัวเครื่องมีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังดีเลยทีเดียววัสดุทำจากพลาสติกนะครับแข็งแรงดูทนทานมากๆครับและที่สำคัญยังน่าใช้อีกด้วย ในระบบการกรองน้ำนะครับก็จะต้องมีไส้กรองนะครับไส้กรองน้ำจะอยู่บริเวณนี้นะครับที่ยื่นออกมานะครับแล้วเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมานะครับด้านในเนี่ยจะมีไส้กรองนะครับที่เขียนว่า Philips X-Guard รุ่น AWP305 ซึ่งไส้กรองตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับหลายรุ่นนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกแบบนี้ที่เป็นรุ่น On Tap นะครับจำตัวเลขไว้ดีๆนะครับ AWP305 นะครับในกรณีที่หมดอายุเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับเขาจะใส่ซีลมาด้วยนะครับเวลาที่เพื่อนๆเอาไปใช้อย่าลืมเอาซีลตรงนี้ออกก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นวงแหวนเอาไว้เตือนเวลาสำหรับในการเปลี่ยนไส้กรองนะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนไส้กรองนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่10ตุลาคมก็ตั้งเอาไว้นะครับว่าเนี่ยเราเปลี่ยนช่วงเดือนที่10ถ้าเป็นช่วงกลางเดือนหน่อยนะครับก็ปรับมาที่อยู่ตำแหน่งประมาณ10ครึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วว่าครั้งต่อไปที่เราจะเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยคือเมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยู่ในเขตน้ำประปาดื่มได้แล้วอยากจะให้น้ำเนี่ยมันมีคุณภาพสูงขึ้นสะอาดขึ้นใสขึ้นนะครับไม่มีกลิ่นคลอรีนไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับและก็สิ่งสกปรกไม่พึงประสงค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกรุ่นนี้ได้เลยนะครับ AWP3704 ติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้ำที่ผ่านการกรองด้วยเครื่องกรองตัวนี้นะครับก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพใสสะอาดมากยิ่งขึ้นลดกลิ่นลดคลอรีนนะครับเพราะเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกรุ่นนี้นะครับจะมีระบบการกรองถึง3ชั้นด้วยกันนะครับภายในไส้กรองตัวนี้ ความละเอียดในการกรองนะครับสามารถกรองได้ถึง 0.1 ไมครอนเลยทีเดียว โดยไส้กรองของเขานะครับสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรีย คลอรีน และสิ่งสกปรกนะครับที่มากับน้ำได้ถึง 99% เลยทีเดียว โดยเครื่องกรองแบบติดหัวก๊อกตัวนี้นะครับสามารถกรองน้ำได้ถึง 1,000 ลิตร และมีอายุการใช้งานได้ถึง 3 เดือน ถ้าถึงอันไหนก่อนนะครับก็สามารถเปลี่ยนไส้กรองได้เลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังกังวลว่าก๊อกน้ำที่บ้านของเราเนี่ยจะสามารถใช้กับเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกของ Philips ได้หรือไม่ ไม่ต้องกลัวครับ Philips เขาแถมอะแดปเตอร์นะครับที่ใช้สำหรับก๊อกน้ำต่างๆ มาให้เพียบเลย บริเวณอ่างล้างจานของผมนะครับใช้ก๊อกเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้หัวก๊อกในลักษณะแบบนี้นะครับมันสามารถถอดออกมาได้นะครับให้เพื่อนๆจับหัวตรงหัวก๊อกตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็หมุนบริเวณหัวนี้ออกมานะครับเขาจะได้ไม่โยกตาม บริเวณหัวก๊อกที่ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเกลียวเนี่ยจะอยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกดูได้เลยนะครับว่าหัวอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถใช้กับตัวไหนได้ แล้วตอนที่ติดตั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมดูนะครับว่า O-ring สีดำตรงนี้มีอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเนี่ยแล้วใส่เข้าไปเนี่ยน้ำมันจะรั่วได้นะครับ พอเรามาทาบดูแล้วว่าตรงกับก๊อกที่บ้านเรานะครับทีนี้ก็หมุนเข้าไปได้เลย แต่ Philips เองนะครับเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดนะครับให้ที่ขันตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้มาด้วยโอ้สะดวกเลยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะใส่ตัวกรองน้ำเข้าไปนะครับจะต้องไม่ลืมเอาแผ่นพลาสติกนะครับที่หุ้มฟิลเตอร์ตรงนี้ออกก่อนด้วยนะครับลองสังเกตดีๆนะครับบริเวณส่วนปลายของฟิลเตอร์เนี่ยจะมียาง O-ring ใสๆแบบนี้นะครับติดมาด้วย ระมัดระวังอย่าให้หลุดหายนะครับ วิธีการประกอบฟิลเตอร์นะครับก็ใส่เข้าไปตรงๆแล้วก็กดนิดนึงครับ ขั้นตอนต่อมาสำหรับการติดตั้งนะครับ เพื่อนๆลองขยับตรงนี้นะมันจะเป็นสปริงแข็งๆนะครับ ที่สามารถขยับได้และข้างในก็จะมีตัวล็อกตาม เราจะเปิดตัวล็อกตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็เอาไปประกบกับตัวบริเวณหัวก๊อกตรงนี้ แล้วก็จับยัดเข้าไปตรงนี้ได้เลยตรงๆให้เพื่อนๆเนี่ยออกแรงดันให้สุดนะครับแล้วก็จะมีเสียงล็อกแบบนี้ แล้วลองขยับดูก็ได้นะครับว่าติดแน่นหรือเปล่าเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถติดเครื่องกรองแบบหัวก๊อกได้เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มต้นของการล้างนะครับจะมีคราบฝุ่นสีดำที่เกิดจากคาร์บอนนะครับที่อยู่ภายในบริเวณไส้กรอง อย่างที่บอกไปนะครับบริเวณหัวด้านบนเนี่ยสามารถที่จะปรับน้ำในการใช้งานได้ ถ้าลูกศรอยู่ในตำแหน่งหยดน้ำติ๊กถูกสีฟ้าตรงนี้นะครับ
น้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะครับสามารถนำมาล้างผักผลไม้หรือว่านำมาล้างหน้าแปรงฟันได้เลยครับ ในโหมด shower นะครับจะเหมาะมากๆกับการล้างจานจากที่ลองใช้นะครับรู้สึกว่าน้ำมันจะแรงขึ้นด้วยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งโหมดนะครับตรงนี้น้ำจะค่อนข้างแรงสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ลองดูนะนี่ผมยังเปิดไม่เต็มที่เลยนะครับเปิดแค่นี้เองน้ำก็แรงมากๆครับ อย่างที่บอกไปนะครับเครื่องกรองติดหัวก๊อกของ Philips Water รุ่น AWP3704 ตัวนี้นะครับนอกจากว่าใครที่ได้อยู่ในเขตน้ำประปาดื่มได้แล้วนะครับ
ก็จะสามารถนำน้ำที่ผ่านการกรองด้วยหัวกรองตัวนี้นะครับมาดื่มได้ เครื่องกรองแบบติดหัวก๊อกแบบนี้นะครับจะไม่เหมาะกับการใช้กับน้ำบาดาลหรือว่าน้ำประปาหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆสามารถนำมาใช้ล้างผักผลไม้ล้างหน้าแปรงฟันได้นะครับแต่ไม่เหมาะกับการนำมาบริโภค แต่ถ้าต้องการน้ำดื่ม Philips รุ่น AUT 7000 ตัวนี้เหมาะเลยครับ
สำหรับใครนะครับที่ไม่สะดวกติดตั้งเครื่องกรองน้ำตัวใหญ่ๆนะครับคุณก็สามารถติดตั้งเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกของ Philips รุ่น AWP3704 ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายนะครับไม่กินพื้นที่ไม่ใช้แบตเตอรี่ไม่ใช้ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับสามารถติดตั้งได้ด้วยตนเองก็สามารถที่จะกรองคลอรีนกรองสิ่งสกปรกนะครับกำจัดแบคทีเรียได้ถึง 99% สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้น้ำที่ใช้สำหรับในการล้างหน้าล้างตาล้างผักล้างผลไม้นะครับรวมไปถึงน้ำที่ใช้สำหรับในการทำกับข้าวประกอบอาหารเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเป็นเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกจาก Philips รุ่น AWP3704 ตัวนี้ผมว่าใช้งานได้ง่ายและก็ตอบโจทย์กับทุกครอบครัวครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้เครื่องกรองน้ำจาก Philips นะครับรุ่น AWP3704 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อนะครับไว้ใต้ description ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำจาก Philips นะครับเขียนเข้ามาถามกันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องดินดีอยู่ดีด้วยนะครับแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ